สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา deep dive ในเอกสารที่แบบน่าสนใจมาก ๆ ค่ะ เป็นบันทึกบรรยายปี 1995 ของ David Hudson หัวข้อคือค้นพบศิลาอาถรรพ์แล้วหรือยัง
ครับ น่าสนใจมาก
ใช่ค่ะ ภารกิจเราวันนี้คือจะแกะรอยเรื่องของเขาเลยจากแบบเกษตรกรที่ไม่ค่อยไว้ใจเงินกระดาษ อยากได้ทองคำจริง
อืม เข้าใจได้ครับ
ๆ จนไปเจอสสารลึกลับที่เขาอ้างว่าเฮ้ยมันเชื่อมโยงศาสตร์โบราณอย่างการเล่นแร่แปรธาตุเข้ากับฟิสิกส์ยุคใหม่ได้เลย
โห ฟังดูน่าตื่นเต้นนะครับ
เรื่องมันเริ่มช่วงปี 1975-76 ค่ะ คุณฮัดสันเนี่ยเขาเป็นเกษตรกรออกแนวหัวเก่าหน่อย จากแอริโซนาเขาเริ่มทำเหมืองทองกับเงิน ด้วยวิธีที่เรียกว่า heap leach cyanide
อ๋อครับ วิธีมาตรฐานพอสมควร
ใช่ค่ะ เพราะอยากมีสินทรัพย์จริง ๆ ที่จับต้องได้ แต่ก็เจอปัญหาเลย คือมีผงแปลก ๆ ปนมา
ผงอะไรครับ
ไม่รู้เลยค่ะ แต่มันทำให้โลหะที่สกัดได้ มันเปราะ แตกง่าย พอส่งไปแลบทั่วไปตรวจ ก็เจอแต่ทองเงินทองแดงนิดหน่อย
แล้วไอ้ผงนั่นล่ะครับ
นั่นน่ะสิคะ ไอ้ผงปริศนาที่เหลือเยอะๆน่ะ ระบุไม่ได้ว่าเป็นอะไร
ใช่ครับ แล้วที่มันน่าฉงนขึ้นไปอีกคือ พอเขาส่งตัวอย่างที่แยกผงนี้ออกมาได้เนี่ย ไปวิเคราะห์ที่มหาวิทยาลัยคอร์เนล ซึ่งดังเรื่องนี้มาก ปรากฏว่าหลังจากผู้เชี่ยวชาญพยายามกำจัดสิ่งที่คิดว่าเป็นสารปนเปื้อนหลัก อย่างเหล็ก ซิลิก้า อลูมิเนียมออกไปแล้ว สสารที่เหลืออยู่ ซึ่งแบบปาเข้าไป 98%ของตัวอย่างเดิมเลยนะ
ค่ะ เยอะมาก
กลับวิเคราะห์ออกมาว่า เป็นไม่มีอะไรเลย
ฮะ ไม่มีอะไรเลยเหรอคะ
ครับ เหมือนเครื่องมือมองไม่เห็นมัน นี่เป็นทางตันที่แปลกมาก มันชี้ว่าวิธีวิเคราะห์มาตรฐานอาจจะมีจุดบอดกับสสารแบบนี้
พอเจอทางตันแบบนั้น ฮัดสันก็เลยต้องหาทางอื่น จนไปได้แนวคิดจากคนเหมืองเก่าๆ กับตำราโซเวียต
ตำราโซเวียต
ใช่ค่ะ แนะนำเทคนิควิเคราะห์ด้วยแสงที่เรียกว่า fractional vaporization จุดสำคัญคือต้องเผาตัวอย่างในเครื่องสเปกโทรมิเตอร์นานมาก ๆ ถึง 300 วินาที
โอ้โห นานกว่าปกติเยอะเลยปกติแค่ 15-20 วินาทีเอง
ใช่ค่ะ นานมาก
เครื่องตรวจจับได้
แล้วผลเป็นยังไงคะ
ผลที่ได้มันน่าตกใจมากครับ พบกลุ่มธาตุแพลตินัมหรือ PGMs ในปริมาณมหาศาล อย่างโรเดียมปาเข้าไป 1,200 ออนซ์ต่อตัน
โห 1,200
อิริเดียมอีก 800 ออนซ์ต่อตัน เทียบกับแหล่งที่ดีที่สุดในโลกที่แอฟริกาใต้ ซึ่งมีแค่ราวๆ 13 ออนซ์ต่อตันเอง
ต่างกันลิบลับเลยนะคะ
ใช่ครับ ตัวเลขนี้มันสูงจนเหลือเชื่อ ถ้าจริงนี่คือพลิกวงการธรณีวิทยาเลยนะ มันทำให้ต้องตั้งคำถามกับวิธีการวัดด้วยซ้ำไป
ความงงยังไม่จบแค่นั้นค่ะ มีนักเคมีวิเคราะห์ระดับ PhD เข้ามาช่วย เขาแยกสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นโรเดียมบริสุทธิ์ออกมาได้ สารละลายคลอไรด์ก็เป็นสีแดงเลือดหมูตามตำราเป๊ะๆเลย
อืม ก็ดูเหมือนโรเดียมจริง
แต่พอเอาผงโรเดียมที่แยกได้นี้ ไปวิเคราะห์ซ้ำด้วยวิธีมาตรฐานต่างๆ เช่น เผา reduce ด้วยไฮโดรเจน หรืออบอ่อน ผลกลับออกมาเพี้ยนไปหมด กลายเป็นธาตุอื่น เช่นเหล็ก ซิลิก้า หรือแคลเซียม
ๆ เอาแล้วกัน
ใช่ค่ะ ทั้งทำที่พอเอาผงเดิมกลับไปละลายใหม่ มันก็ยังเป็นสารละลายโรเดียมสีแดงเหมือนเดิม แปลกมาก
ตรงนี้แหละครับที่ฮัดสันเริ่มพัฒนาแนวคิดเรื่องการแตกตัวหรือ disaggregation เขาอธิบายว่าอะตอมของธาตุเหล่านี้ไม่ได้หายไปไหน แต่มันแตกตัวออกจากโครงสร้างโลหะปกติ กลายเป็นอะตอมเดี่ยวๆ ที่ไม่แสดงคุณสมบัติทางโลหะ
อ๋อ ก็เลยทำให้เครื่องมือตรวจไม่เจอ
ใช่ครับ เครื่องมือมาตรฐานซึ่งออกแบบมาตรวจจับโลหะ มองไม่เห็นมัน แต่คุณสมบัติทางเคมียังอยู่ มีการทดลองที่น่าสนใจกับเซลล์เชื้อเพลิงของ GE ที่เขาเอาสสารที่วิเคราะห์แล้วว่าไม่มีโรเดียมไปใส่ ปรากฏว่ามันทำงานเร่งปฏิกิริยาได้ดีเหมือนโรเดียมเป๊ะๆครับ
จริงเหรอคะ
แล้วพอแกะขั้วไฟฟ้ามาตรวจทีหลัง ก็เจอโรเดียมอยู่ 6%จริง ๆ
เหลือเชื่อเลย ทีนี้ฮัดสันก็ไปจดสิทธิบัตร เรียกสสารในรูปอะตอมเดี่ยวนี้ว่า Orbitally Rearranged Monatomic Elements หรือ ORMS
ORMS ชื่อดูเท่ดีครับ
ใช่ค่ะ ลักษณะมันเป็นผงสีขาวเหมือนแป้ง เบามาก แต่ที่ประหลาดสุดๆ คือพฤติกรรมตอนเอาไปวิเคราะห์ด้วยเครื่อง TGA
เครื่องวัดน้ำหนักเมื่อเปลี่ยนอุณหภูมิใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ น้ำหนักมันแกว่งไปมาอย่างเหลือเชื่อเลย บางทีวัดได้แค่ 56%ของน้ำหนักจริง บางทีน้อยกว่าศูนย์ เหมือนมันจะลอยได้
ลอยได้
ค่ะ หรือบางทีก็หนักกว่าเดิม100เท่า ขึ้นอยู่กับว่ากำลังให้ความร้อนหรือทำให้เย็น
โอ้โห อันนี้น่าสนใจมาก บริษัท Varian Corp เสนอคำอธิบายที่เป็นไปได้ทางฟิสิกส์ว่า นี่อาจเป็นคุณสมบัติของสภาพนำยวดยิ่ง หรือ superconductivity
อ๋อ ตัวนำยวดยิ่ง
ครับ เพราะตัวนำยวดยิ่งมันไวต่อสนามแม่เหล็กมาก แม้แต่สนามแม่เหล็กอ่อนๆ จากขดลวดความร้อนในเครื่อง TGA ก็อาจจะผลักหรือดึงสสารตัวอย่างทำให้เครื่องวัดน้ำหนักที่เปลี่ยนไปได้
อืม เป็นไปได้นะคะ
เป็นคำอธิบายที่ค่อนข้างล้ำยุค แต่ก็เชื่อมโยงกับแนวคิดเรื่องนิวเคลียสหมุนรอบตัวเองสูง หรือ High Spin ที่ไม่สมมาตร ซึ่งห้องแลบใหญ่ ๆ อย่างอาร์กอนและโอ๊กริดจ์ก็ยืนยันว่ามีอยู่จริงในธาตุกลุ่มนี้ในรูปอะตอมเดี่ยว และตามทฤษฎีแล้ว อะตอมเดี่ยวในสถานะ High Spin นี้ควรจะเป็นตัวนำยวดยิ่งด้วย
แล้วมีนักฟิสิกส์เข้ามาดูไหมคะ
มีครับ นักฟิสิกส์อย่างฮาวพุทฮอฟยังคำนวณว่าสถานะควอนตัมแบบนี้ที่มันสั่นพ้องใน 2 มิติ จะทำให้น้ำหนักเหลือ 59 หรือราวๆ 56%พอดี
อ้าว ตรงกับที่วัดได้เลยนี่คะ
ใช่ครับ และอาจจะบิดโค้งปริภูมิเวลาได้ด้วยซ้ำไป
โอ้โห จากฟิสิกส์สุดล้ำ มันกระโดดไปไกลถึงศาสตร์โบราณเลยนะคะ Hudson เชื่อมโยงผงสีขาวของโลหะมีค่าพวกนี้ เข้ากับศิลาอาถรรพ์หรือ Philosopher's Stone ในตำนานการเล่นแร่แปรธาตุ
ครับผม
เขายังอ้างคำพูดของรับบีชาวยิว ที่บอกว่านี่คือเวทมนต์ที่หายไปหลังวิหารโซโลมอนถูกทำลาย
ใช่ครับ Hudson ลากโยงสายธารความรู้นี้ไปไกลมาก ตั้งแต่อียิปต์โบราณที่เรียกมันว่ามันคืออะไร มันนาหรือคะ ครับ ซึ่งบังเอิญพ้องกับคำว่ามันนาอาหารจากสวรรค์ในคัมภีร์ฮีบรู เชื่อมโยงไปถึงช่างทองชื่อเบสเลล ผู้สร้างหีบพันธสัญญาในตำนาน และแนวคิดเรื่องการหล่อเลี้ยงกายทิพย์ของคณะสงฆ์เมลคิเซเดก
เป็นการตีความที่แบบว่าเฉพาะตัวมากๆเลยนะคะ
ครับผม เป็นการเชื่อมโยงที่น่าสนใจทีเดียว
เขายังอ้างอีกนะคะว่าเจอสสาร ORMES พวกนี้ในเนื้อเยื่อสมองของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม รวมถึงมนุษย์ ในปริมาณสูงถึง 5%ของน้ำหนักแห้ง
5%เลยแหละครับ เยอะนะนั่น ส่วนใหญ่เป็นโรเดียมกับอิริเดียมเหรอครับ
ใช่ค่ะ ตามที่เขาอ้างนะคะ แล้วเขาก็รายงานผลการทดลองเบื้องต้นที่ยังไม่เป็นทางการ กับผู้ป่วยหลายโรค เช่น KS มะเร็ง ALS MS ว่าอาการดีขึ้น
อันนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ เป็นแค่คำกล่าวอ้าง ยังไม่มีการรับรองทางการแพทย์
ใช่ค่ะ ต้องย้ำตรงนี้เลยว่าเป็นแค่รายงานของ Hudson นะคะ นอกจากนี้ยังเล่าถึงประสบการณ์ของผู้ที่ทดลองกินสสารนี้ในปริมาณสูง ว่าทำให้ได้ยินเสียงความถี่สูง เห็นภาพนิมิต เกิดพลังงานภายในคล้ายๆ คุณดาลินี
โห
มีโทรจิต แล้วก็รู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่ง ซึ่งเขาเทียบเคียงกับสิ่งที่บรรยายในตำราเต๋าโบราณอย่างความลับของดอกไม้ทองคำค่ะ
ฟังดูเหลือเชื่อไปอีกขั้นเลยนะครับ
สรุปแล้วเรื่องราวของ David Hudson คือปริศนาซ้อนปริศนาจริง ๆ ค่ะ จากการหาสสารที่จับต้องได้ ไปเจอสิ่งที่อ้างว่ามีคุณสมบัติขัดแย้งกับวิทยาศาสตร์กระแสหลักอย่างสิ้นเชิง
ครับผม
แต่กลับไปพ้องกับแนวคิดฟิสิกส์ยุคใหม่ เรื่องสถานะควอนตัม และยังเชื่อมโยงไปถึงศาสตร์ลึกลับโบราณกับการเล่นแร่แปรธาตุได้อีก
และนี่คือประเด็นทิ้งท้ายที่น่าขบคิดมาก ๆ จากแหล่งข้อมูลนี้ครับ คือ Hudson ไม่ได้มองว่าสสาร ORMES นี้เป็นแค่เรื่องของเคมี ฟิสิกส์หรือสุขภาพเท่านั้น
อ้าว แล้วเขามองว่าเป็นอะไรคะ
แต่เขาเสนอว่ามันอาจเกี่ยวข้องโดยตรงกับการยกระดับจิตสำนึกของมนุษย์ การแก้ไข DNA เพื่อฟื้นฟูศักยภาพที่หลับไหล และการบรรลุถึงสภาวะเหนือธรรมชาติที่กล่าวถึงในตำราโบราณต่างๆ
เหนือธรรมชาติขนาดไหนคะ
หรือบรรลุสภาวะที่คล้ายกับการถูกรับขึ้นไป Rapture ที่กล่าวถึงในคัมภีร์ไบเบิลเลยทีเดียว
โอ้โห ไปไกลขนาดนั้นเลย
ครับ คำถามทิ้งท้ายคือ เป็นไปได้ไหมว่าสสารที่ดูเหมือนธรรมดานี้ แท้จริงแล้วกุมความลับเกี่ยวกับธรรมชาติของจิตสำนึก และความจริงในระดับที่ลึกซึ้งกว่าความเข้าใจในปัจจุบันของเรา นี่คือสิ่งที่ Hudson เสนอให้เรานำกลับไปคิดต่อครับ